สวัสดีค่ะไมโกะค่ะ
พี่ครับ
เดี๋ยวขอเอาแมสออกแป๊บหนึ่ง ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Thai Bus Food Tour นะคะ เป็นการมาทัวร์กรุงเทพเนาะรอบเกาะรัตนโกสินทร์โดยรถบัส แต่ว่าไม่ใช่บัสธรรมดานะคะ เป็นบัสที่เราจะได้ทานอาหารที่หลากหลายเป็น Michelin recommend เนาะ
ใช่
วันหนึ่งเนี่ยจะมี4รอบจะมี lunch afternoon tea มีดินเนอร์แล้วก็มี night life แล้วก็รอบที่เราไปเนี่ยคือรอบดินเนอร์เนาะจะเริ่มที่5:30ถึง1 ทุ่ม เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวประมาณ5:15ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่รถที่เราจะไปกันวันนี้แล้ว อันนี้คือที่นั่งของเรานะคะที่ 1A กับ 1B เนาะเป็นเราว่ามันเป็นแบบว่าที่นั่งดีๆเนาะเพราะว่าอยู่ข้างหน้าที่สุด
อืม
ได้เห็นตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวตอนนี้เวลาประมาณ 4:40 เนาะคนสามารถขึ้นมาได้ปกติตอน 5:15 นาทีเดี๋ยวเป็นไงไปดูกันค่ะ
Welcome everyone to Thai Bus Food Tour, the best Thailand experience. My name is Meng. We are one of the tour guide, but today you will find Nam Fon, yeah, the smaller one up there. Just give you an information before we get in our bus. We will get the original taste of the Michelin star food, which we bring direct from the shop for all of you.
Welcome drink คือน้ำส้มมะปี๊ดหรือส้มจี๊ดนะคะ เป็นผลไม้ที่ปลูกกันที่จังหวัดจันทบุรีโดยตรงค่ะ เราได้สั่งตรงมาเลยแล้วก็ผสมโซดาเพิ่มเติม ในวันนี้ทุกท่านต้องรับประทานด้วยมือนะคะ เป็นวิถีชีวิตของคนไทยสมัยก่อนค่ะ และตอนนี้ที่เรากำลังเสิร์ฟนี่คือเมนูที่ 2 ค่ะ
อันนี้
ชื่อว่าเมี่ยงกลีบบัวค่ะ
ข้าวตังหน้าตั้ง
หรือว่าเมี่ยงคำบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่า
วันใบ
เมี่ยงคำในวันนี้ของเราเป็นสูตรตำรับชาววังหาทานยาก ปัจจุบันถ้าใครเคยทาน เรานำเอากลีบดอกบัวหลวงมาทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือค่ะ ตรงกลางของเครื่องเมี่ยงจะมีมะพร้าวคั่วให้กรอบนะคะ พริกสดหอมแดงถั่วลิสงกุ้งแห้ง และ main course หลักเลยค่ะ สุดท้ายจะเป็นเมนูใบชมขวัญที่เสิร์ฟคู่กันกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ
วันใบ
นี่คือ3 main course หลักและของหวานของเรานะคะ ในช่วงสุดท้ายจะเป็นเช็งซิมอี้หรือลั่นสถานโลกันน้ำแข็งใสแบบสไตล์ชาวจีน ซึ่งเราจะไปรับกันที่ถนนดินสอค่ะ In the shop to enjoy eating Chinese roll noodle. So everyone, you can relax on the bus with our company, right? You don't waiting like this. หน้าร้านด้วยตอนนี้อาจจะมีการจราจรค่อนข้างติดขัดนิดนึงค่ะ ค่อยๆไปเรื่อยๆนะคะสำหรับเมนูก๋วยจั๊บร้านนี้จะมีจุดเด่นค่ะ เมื่อพนักงานของเราเสิร์ฟถึงที่โต๊ะทุกท่าน
ก๋วยจั๊บ
เปิดฝาขึ้นมาจะได้รับกลิ่นหอมของพริกไทยเป็นหลักนะคะ
มิชลิน
No guarantee with the Michelin star reward recommend.
อืม
Recommend everyone taste original taste the first, right?
เมื่อกี้นะคะเราก็ทาน Welcome Drink Appetizer แล้วก็ซุปไปแล้วเนาะแล้วก็ next one เราจะไปกิน Padthai
ทิปสมัย
ที่สมัย again เนาะเราเคยมาแล้วแต่ว่ารอคิวนานๆเนาะ
ใช่
ต้องรอนานๆแต่ว่าอันนี้เราไม่ต้องรอเลยพอเราไปถึงที่ร้านปุ๊บแล้วเขาก็จะทำขึ้นมาเยอะๆๆๆแล้วก็มาเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ นี่นะคะ
ค่ะอีกสักครู่หนึ่งค่ะด้านหน้าตัวรถของเราจะเป็นแยกแม้นศรี
ตอนนี้ถึงที่นี่แล้ว
ค่ะตอนนี้เราถึงแล้วนะคะกับร้าน Thipsamai ค่ะเดี๋ยวตอนนี้พนักงานเรากำลังจะเดินลงไปรับ Padthai ให้กับทุกท่านนะคะ Okay, right now we alive already. You can see our staff running to the shop, and in a few minutes you will see our staff bring pad thai or stir fry noodle from the shop come to the bus and serve you on the table. เนี่ยค่ะตอนนี้ Padthai มาแล้วค่ะนะคะกำลังมาถาดแรกถาดที่ 2 และ 3กำลังจะถึงนะคะเนี่ยค่ะ3ถาดเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราขออนุญาตไทยนะคะ
ค่ะ
แนะนำรสชาติ original ก่อนจะเป็นหวานตามด้วยเปรี้ยวท่านใดที่รู้สึกว่ารสชาติยังไม่ถูกปากยังไม่โดนใจ
ทิปสมัย
ในจาน Padthai ของทุกท่านจะมีมะนาวซีกที่จัดเตรียมไว้ให้แล้วนะคะพริกป่นถั่วป่นค่ะ
ไหม
อยู่ในจานปรุงได้เลยตามแบบฉบับที่ท่านชอบนะคะ ลักษณะเด่นก็คือจะเป็นกุ้งไซส์พิเศษค่ะนะคะแล้วก็ห่อด้วยไข่ก็เลยมีการรณรงค์ให้ชาวสยามเขากินเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะช่วงนั้นก็มีเส้นก๋วยเตี๋ยวเยอะเลยค่ะ
น่ากินมาก อ๋อ
ถึง 7 ค่ะยุคนั้นนะคะ If you convenient to use fork and spoon, you can use a chopstick to eating,
อื ม
like a way of living of Chinese people.
ท่านใดที่ไม่ถนัดใช้ช้อนและส้อมสามารถใช้ตะเกียบทุกท่านไปถ่ายภาพสวยๆของโลหะปราสาทวัดราชนัดดารามกันค่ะ
อันนี้เป็น ทิปสมัยที่ไม่ต้องรอนะคะ
So right now have a good time for everyone can enjoy eating with the last menus of the main course. This one, this is the kings of curry of Thai food. This one we call in Thai Massaman curry. Construction of the pagoda over there. This is the logo of Tourism Association Thailand. ตอนนี้ค่ะขวามือตรงข้ามกับรถเลยนะคะ จะเห็นความงดงามของพระปรางวัดอรุณนะคะ On the right of the bus, you will see the last boat pier. That's one we call Tian Pier. You can take a public boat across Chao Phraya River เข้าสู่ณถนนสนามชัยนะคะ
อันนี้ อร่อยมากอะ จริงๆ
แล้วก็จะเห็นในส่วนของกรมรักษาดินแดนขวามือ
แล้วก็ไม่เผ็ดเลย sweet นิดหน่อย
ใครที่อยากจะมาเที่ยวพระบรมมหาราชวังด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินค่ะ
อร่อยอะดีอืม
ก็มาขึ้นที่สถานีสนามชัย จะอยู่ตรงมิวเซียมสยาม ถ้าเราเลี้ยวขวาไปสู่ Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ค่ะสุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะนอกจากเป็นวันวาเลนไทน์แล้วก็เป็นวันครบทัวร์เรานะคะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะเดินมอบดอกกุหลาบให้กับทุกท่านนะคะ In this day on Valentine's Day, so some people you inconvenient to take a photo, you can speak with our staff and you can contact or you can follow your photo later on Facebook with Thai Bus Food Tour ค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะ ถ่ายภาพ ingredient. Some ingredient in the bowls of this dessert import from China. This is for the lotus root, import from China 100%.
ซิม สบายสบาย อันนี้เค้กของบิ๊กซา
ขอบคุณนะเซอร์ไพรส์เค้ก
<laughs> Everybody ร้อง Happy Birthday to you เลย
<laughs>
<laughs> เซอร์ไพรส์ไหม
ขอบคุณนะ ที่ใหญ่มา
เออ
<laughs>
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ bus food tour วันนี้เนาะถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ แล้วก็ฝากไว้นิดนึงค่ะสำหรับคนที่อยากจะมาเนาะเราสามารถติดต่อเขาผ่านทาง Facebook Line แล้วก็ที่เป็น Official ของเขาอย่างอื่นได้ด้วยเนาะโดยพิมพ์คำว่า Thai Bus Food Tour นะคะ แล้วก็สามารถจองผ่านช่องทางนั้นได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย